สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันศุกร์ที่ สามสิบ ตุลาคมนะคะ สำหรับราคาทองคำเมื่อคืนนี้ก็ยังร่วงลงอีก สิบจุดหนึ่งเก้า ดอลลาร์นะคะ ปิดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดห้าหนึ่ง เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง เช้านี้ก็อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก นะคะ ราคาทองคำก็ปรับตัวลดลงต่อแล้วก็ลงมาทำโลต่ำสุดในรอบ สาม สัปดาห์ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะคะ หลัง การแถลงการของเฟดนะคะว่ามีโอกาสที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนธันวาคมวันที่ สิบห้าถึงสิบหก ธันวาคมนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นักลงทุนก็คาดว่าเฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นการปรับขึ้นในปีหน้า อันนี้ก็เลยทำให้ตลาดผิดหวังนะคะ แล้วก็เลยมีการเทขายทั้งทองคำแล้วก็หุ้นออกมานะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเมื่อคืนนี้นะคะ มีตัวเลข จี ดี พี ออกมาที่ไตรมาสสามออกมาที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็แย่กว่าคาดที่ หนึ่งจุดหก แล้วก็แย่กว่าไตรมาสสองที่ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ออกมาที่ สองแสนหกหมื่น รายนะคะ อันนี้ดีกว่าคาด ว่าจะอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นสี่พัน รายนะคะ แล้วก็ใกล้เคียงกับสัปดาห์ที่แล้วที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน ราย ส่วนยอดขายบ้านรอปิดการขายเดือนกันยายนก็ติดลบไป สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็แย่กว่าคาดว่าจะเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนประเด็นด้านเศรษฐกิจอื่นๆนะคะ ก็มีเรื่องนายกรัฐมนตรีของจีนนะคะ กล่าวว่าจีนและเยอรมันควรจัดการความเป็นไปได้ในเรื่องของการค้าเสรีให้เร็วที่สุดนะคะ ส่วนทางด้าน บี โอ เจ นะคะ ที่จะเปิดเผยนโยบายการเงินแล้วก็มุมมองต่อทางเศรษฐกิจในวันนี้ จากแบบสำรวจของทางบลูมเบิร์กนะคะ ก็คาดว่าจะเพิ่มวงเงินในการซื้อพันธบัตรนะคะ อ่า ก็มีนักวิเคราะห์หลายคนที่คาดว่าจะมีการเพิ่มวงเงินในการซื้อพันธบัตรนะคะ ส่วน ภาพเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ภาพกราฟในรายวันตอนนี้ราคาก็ร่วงลงต่อแล้วก็หลุดแนวรับบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ลงมานะคะ แล้วก็ลงมาโลที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ทำให้เซนติเมนต์มีเซนติเมนต์ในเชิงลบ ต่อเนื่องนะคะ ถ้าแนวรับบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ รับไม่ได้ก็จะลงมาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ได้นะคะ ในช่วงนี้เราก็ให้ wait and see นะคะ แล้วก็รอดูการสร้างฐานบริเวณแนวรับสำหรับแนวต้านวันนี้มีที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า นะคะ แนวรับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ส่วนดาวโจนส์เมื่อคืนปิดลดลงไป ยี่สิบสามจุดเจ็ดสอง จุดนะคะ ราคาน้ำมันดิบใน ไนเม็กซ์บวกขึ้นมาได้ ศูนย์จุดหนึ่งสอง เหรียญ ปิดที่ สี่สิบหกจุดศูนย์หก นะคะ เบรนท์ลดลงไป ศูนย์จุดสองห้า เหรียญ ปิดที่ สี่สิบแปดจุดแปดศูนย์ แล้วก็เงินบาทอยู่ที่ สามสิบห้าจุดหกห้า นะคะ ดัชนีค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงมา ปิดที่ เก้าสิบเจ็ดจุดสองสองแปด นะคะ แล้วก็ เอส พี ดี อาร์ ไม่ได้มีการซื้อขาย ส่วนภาพเทคนิคของเบรนท์นะคะ ภาพกราฟราย หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีนะคะ ราคาเด้งขึ้นมาหลังจากชนแนวรับบริเวณ ห้าสิบจุดเจ็ด ราคาเด้งขึ้นมานะคะ หลังจากชนบริเวณ ห้าสิบจุดเจ็ด แล้วก็ราคาทะลุผ่าน ราคาเด้งขึ้นมาหลังจากชนแนวรับบริเวณ สี่สิบหกจุดเจ็ด นะคะ แล้วก็สามารถทะลุผ่านเส้นค่าเฉลี่ยขึ้นมาได้นะคะ เอ็ม เอ ซี ดี แสดง Bullish Divergence เราก็ให้ลองเมื่ออ่อนตัวนะคะ แนวรับมีที่ สี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ แล้วก็ สี่สิบหกจุดเจ็ด นะคะ แนวต้านมีที่ ห้าสิบจุดห้าศูนย์ แล้วก็ ห้าสิบจุดเจ็ด ส่วนราคาน้ำมันดิบเบรนท์ที่ปรับตัวลดลง ก็ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาต่ำกว่าคาดนะคะส่วนดัชนีค่าเงินดอลลาร์นะคะ ภาพกราฟราย หกสิบ นาที เอ็ม เอ ซี ดี เริ่มส่งสัญญาณ Bearish Divergence โดยขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ เก้าสิบเจ็ดจุดแปดหนึ่ง นะคะ เราก็ให้ลองเมื่ออ่อนตัว แนวต้านมีที่ เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง แล้วก็ เก้าสิบหกจุดหก แนวรับมีที่ เก้าสิบหกจุดหก แล้วก็ เก้าสิบหกจุดสี่ ส่วน ยู เอส ดี แซด สิบห้า นะคะ ภาพกราฟราย หกสิบ นาที ราคาเหวี่ยงอยู่ในกรอบระหว่าง สามสิบห้าจุดสอง ถึง สามสิบห้าจุดแปดห้า มีสัญญาณ Bullish Divergence ใน เอ็ม เอ ซี ดี แนะนำลองเมื่อราคาทะลุ สามสิบห้าจุดแปดห้า นะคะ โดยมีเป้าหมายที่ สามสิบหกจุดสอง แล้วก็ สามสิบหกจุดเจ็ด แล้วก็ สามสิบหกจุดแปดห้า ตามลำดับ แล้วก็ให้ follow long ถ้าหากว่าราคาทะลุ สามสิบห้าจุดแปดห้า วันนี้มีแนวต้านที่ สามสิบห้าจุดเจ็ดห้า แล้วก็ สามสิบห้าจุดแปดห้า แนวรับ สามสิบห้าจุดสามห้า แล้วก็ สามสิบห้าจุดสอง นะคะสำหรับดอลลาร์ก็อ่อนตัวลงนะคะ เนื่องจากตัวเลขทางด้านของยูโรโซน ข้อมูลเศรษฐกิจมีแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นดัชนีราคาผู้บริโภคเบื้องต้นของเยอรมันเดือนตุลาคมก็ดีกว่าคาด ส่วนเซ็ตห้าสิบ เซ็ตห้าสิบเมื่อวานร่วงแรงหลุดเส้น moving average ที่ เก้าร้อยสิบ จุดนะคะ แล้วก็ร่วงเข้าสู่ครึ่งล่างของกรอบ channel ขาขึ้น ทำให้ เอ็ม เอ ซี ดี เข้าสู่แดนลบ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ร่วงสู่ระดับ oversold นะคะ ก็ชี้ ว่ามีแนวโน้มที่ราคาจะอ่อนตัวลงอีก โดยมีกรอบล่างของ channel เป็นแนวรับสำคัญ เราก็ให้ซื้อนะคะ แต่ถ้าหลุด เก้าร้อยสิบ จุดก็ให้ short แนวต้านมีที่ เก้าร้อยหก แล้วก็ เก้าร้อยสิบ แนวรับมีที่ แปดร้อยแปดสิบแปด แล้วก็ แปดร้อยแปดสิบสอง สำหรับหุ้นไทยก็ร่วงตามกลุ่ม ทิปนะคะ ก็มีไทย มีอินโด แล้วก็ฟิลิปปินส์นะคะ หลังช่วงเช้าหลุดแนวรับสำคัญจากแรงขายหุ้นขนาดใหญ่โดยนักลงทุน เพิ่มความกังวลว่าเฟดอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมกลางเดือนธันวาคม ก็ทำให้สัญญาณทางเทคนิค ในเซ็ตห้าสิบเสียไปนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มจะอ่อนตัวลง ต่อในวันนี้ โดยอาจจะมีแรงซื้อกลับในช่วงปลายตลาดนะคะ ก่อนวันหยุดสุดสัปดาห์ สำหรับเซ็ตห้าสิบซีรีส์ แซด สิบห้า นะคะ ก็ดิ่งนำเซ็ตห้าสิบ โดยเพิ่มช่วง discount อีกหลังจากหลุด neckline ที่เป็นแนวรับระยะสั้น แล้วก็เส้น moving average ทำให้เกิดรูปแบบ triple top นะคะ ที่มีโอกาสร่วงลงถึงกรอบล่างของ channel ได้ เนื่องจาก เอ็ม เอ ซี ดี เข้าสู่ช่วงลบ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ เข้าสู่เขต oversold แล้วก็ให้ short เมื่อ rebound โดยทยอยแบ่งทำกำไรเป็นรอบๆ แนวต้านมีที่ แปดร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้วก็ เก้าร้อยสาม นะคะ แนวรับ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด แล้วก็ แปดร้อยหกสิบแปด สำหรับ แจ๊ส แซด สิบห้า นะคะ ก็แกว่งตัวในกรอบ Channel ขาขึ้น โดยมีแนวโน้มจะสร้างรูปสามเหลี่ยมใต้เส้น Moving Average ในขณะที่ เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ ยกตัวขึ้น จึงควรระวังการ Break Out ในเร็วๆนี้นะคะ เราก็ให้ long แต่ถ้าหลุด ห้าบาทสามสิบ ให้ Follow Short แนวต้านมีที่ ห้าบาทเจ็ดสิบ แล้วก็ ห้าบาทเก้าสิบ แนวรับมีที่ ห้าบาทสามสิบ แล้วก็ สี่บาทแปดสิบ ไอ อาร์ พี ซี แซด สิบห้า นะคะ ยังคงยืนเหนือเส้น moving average แต่มี volume เพิ่มขึ้นมากในขณะที่ เอ็ม เอ ซี ดี ลงสู่ฝั่งลบ ส่วน อาร์ เอส ไอ ทรงตัวใกล้ระดับ oversold จึงควรจับตาการเลือกทิศทาง แล้วก็ให้ trading ในกรอบแล้วก็ follow short เมื่อหลุด สี่ บาทนะคะ แนวต้านมีที่ สี่บาทยี่สิบ แล้วก็ สี่บาทสามสิบ แนวรับ สี่ บาท แล้วก็ สามบาทแปดสิบ ส่วนข่าวนะคะ ก็มีกระทรวงพาณิชย์เผยช่วง เก้า เดือนแรกของปีนี้ ไทยก็มีการเกินดุลการค้าในรูปเงินบาทสะสมแล้วกว่า สองแสนหนึ่งพัน ล้านบาทนะคะ สูงสุดในรอบ หก ปีก็ทำให้มีโอกาสที่ปีนี้จะเกินดุลการค้า ซึ่งก็จะเป็นครั้งแรกในรอบ ห้า ปีนะคะ ส่วน แจ๊ส นะคะ มีกำไรไตรมาส สาม ที่ แปดร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท เพิ่มขึ้น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ แล้วก็จะจ่าย ปันผลหุ้นละ สิบ สตางค์นะคะ ขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ ในนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ